สวัสดีตอนเช้ามืดพี่น้อง ตีห้ากว่าๆครับผม พาพี่น้องมาเมืองเห็ด หม่องเก่าหม่องเดิม มืดแน่จักหน่อย อ่ะบ่ทันแจ้งอยู่พี่น้องครับ อ่ะ มาเมืองน้ำกันครับผม ดอกแรกแหกหมาน นี่ ดอกงาม ขาสั่น นี่ครับผม หม่องเก่าเฮา เห็ดออกน้อยครับช่วงนี้ บ่คือช่วงว่างหัน คือเป็นน้ำค้นหาหลายบ่นี่ครับ เอาเมืองยามเว้นกับบ่ได้ โอ้ มีอันเดียวนี่ล่ะคือ อืม เป็นเห็ด เป็นเห็ดกินครับ บ่คือดอก มื้อนี้ พี่น้องครับ มาอย่างนี้ครับผม เบิ่งอันนี้ครับ โอ้ โหมาได้ไง ดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวได้ เอา เอาละ พอได้ตำแจ่วพริกดิบครับ <laughs> หมายในตำนานเฮาเด้นี่ บ้านสิบ่ได้ บ่ได้กดถ่ายตอนเขามาครับ โอ้ย หก มืด ดอกหนึ่ง หนึ่งดอกก็ยังดี อุตส่าห์ได้มาแล้ว มีอีกเลยบ่ จักดอกสองดอก พอได้เติมกัน หายากครับพี่น้อง บ้านผม แต่ว่าเป็นจั่งใด คนหลายกว่าเห็ด ผู้ใดมาเช้ากว่า มาดึกกว่าก็ได้ล่ะครับ อันนี้เขาอาจสิบ่เห็นครับดอกนี้ เขาแนมบ่ทั่ว อืมนี่เด้กีหนึ่งเว้ย สองอันบุตัวนี้ น้อย ปนกินผู้เดียวก็บ่ บ่ บ่หมดดอกพี่น้องครับ กินบ่หลายดอก <laughs> ใส่ผักหลายๆเอา คือยังอายแล้วว่า ใส่บักพริกหลายๆ เฮ็ดเข้มๆครับ น้อยๆเข้มๆนี่ อิ่มอยู่ดอกนี่ สองสามดอก ผมม่วงหมานเฮาก็บ่ออกครับ พอผมไปเมืองมาแล้ว สิได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สองสามดอกนี่แหละ พอได้ตำใส่แก้วพริกดิบอยู่ครับผม บ่หลาย บ่หมานครับ แต่ว่าก็สิลงให้เมืองคือเก่าหั่นล่ะ คลิปบ่ยาวครับ โอ้ย พอได้แล้วคาบอยู่ดอก นี่พี่น้องครับ สุดยอด ดอกนี้ ดอกเดียวคุ้ม คุ้มครับคุ้ม บอกได้ว่าคุ้ม นี่จี้ใส่กัน สามอันครับผม โอ้ยตะลิตนเนี่ยพี่น้อง บ่ได้หลายคือจังกระเจ้าดอกครับ <coughs> หาอันใดก็ได้ ประมาณก็เกินดอก เอา สำนี้แหละครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามครับ กดไลค์กำลังใจช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ พอกันไว้คลิปหน้าครับ ผมมีแนวหากะหานี่แหละ ให้พี่น้องเขาเมือง หาเห็ด ล่าเห็ดครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ แถมครับพี่น้องครับ แถม มาเมืองอยู่นะเจ้าของครับผม อู้หู อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยครับผม ดอกบักย่างงามครับ เอา เอากล่องไหมมัวจ้ะ ไปเติมกันอยู่ ฮ่าฮ่า โอ้ย หมู่นั่นเอาเก็บไว้ไว้บ้านเหรอ ชี้มาเบิ่งซื่อๆ หาอีก หาอีกครับผม ผมม่วงหมองหมาน มีจักดอกบ่ อืม ออกก็ว่าหลายดอกพี่น้องครับ พอได้กินอยู่ดอก ทางบ้านผมก็ได้ เห็ดแนวอื่นมาท่านออกนะครับ ออกแต่เห็ดนี่แหละครับ เห็ดปวก เห็ดปวกอะออกว่าหลายแล้วครับ